ไหม เออต้นไม้บังเดี๋ยวเราต้องเดินไปด้านนู้น นี่คือพญาครุฑพญาครุฑบังเลย นั่นไงต้นไม้ธนาคารกรุงเทพ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะจ๊ะถนนสีลม มาชมบรรยากาศคนทำงาน มาชมดอกบัวสวยๆด้วย นี่ สัญลักษณ์ของเขาเนาะ สัญลักษณ์ของธนาคารกรุงเทพคือบัวหลวง บัวหลวงนี้เขาทำเป็นบ่อๆเลยนะหลายๆบ่อเลยค่ะ หลายๆบ่อเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของธนาคารกรุงเทพ เป็นที่น่ายินดีเนาะที่ธนาคารขยายตัวไปต่างประเทศ ใช้บริการได้ทั่วโลกเนี่ย พี่ยูเขาก็ใช้ธนาคารนี้แหละที่จะกำลังจะโอนเงินให้พวกเราเนี่ย พี่น้องชาว YouTube นี่ ดอกบัวค่ะดอกบัวดอกบัวหลวงโลตัสโลตัส นะช่วงนี้ก็จะช่วงใกล้ๆ ให้จะใกล้80 ปีนะเดี๋ยวจะดูตรงนี้ นี่ก็จะทำแบบว่า80 ปีแบงก์กรุงเทพ Bangkok Bank Bangkok Bank ก็คือธนาคารกรุงเทพแหละนะ มาดูดอกบัวสวยๆจ้า ย่านนี้เป็นย่านธุรกิจถนนสีลม ผู้คนยังทำงานกันอยู่เดินไปเดินมาดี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  ดอกบัวสวยๆค่ะ หน้าธนาคาร เนาะ ไปเดินดูดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้ก็สวย นี่ดอกนี้ดอกนี้ นี่กำลังจะบาน ตรงนี้ตรงนี้กอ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 นี้มีหลายช่อเลย เพียบ บัวนะคะ80 ปี80 ปี นี่จะมองเห็นตึกเนาะ เห็นผู้คนมาทำงานเนาะคะ ใน80 ปีเรามองเห็นไหม ทางด้านนี้สิ ปึ๊บเนี่ยเดี๋ยวย่าจะน่าจะแคป80 ปีเขาหน่อย แป๊ว นะ80 ปี80 ปี มดนะมีมดนะจ๊ะ80 ปี แบงก์กรุงเทพ ขอบคุณนะจ๊ะแวะมาชมมา แต่เราคนสายตาไม่ค่อยดีกว่าจะได้สักรูปหนึ่งเนาะ ถนนเส้นนี้ถนนสีลมนะคะรถราเยอะหน่อยช่วงเช้าแบบนี้ มาดูดอกบัวกัน บัวสวยๆ นี่คือซีกขวา ซีกขวาของตึก ซีกขวาของตึก นี่ดอกบัวนี้สองดอก มาดูตึกมาดูตึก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  ตึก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  ตึกของแบงก์กรุงเทพแล้วก็ไปเดินต่อด้านนี้กัน นะคะ ช่วงนี้มันจะมีงานนิทรรศการ เราไปชมสวนกันนะคะ ธนาคารกรุงเทพ มาเดินชมเดินรับลม นะก็ทำสวนตรงนี้ไว้มีสวนให้เราเดินนิดนึง รับแอร์เย็นๆจากในตัวอาคารเข้ามา รถไฟฟ้าอยู่ข้างบนเจ้าค่ะเอ้ย <laughs> เจ้าค่ะเอ้ย รถไฟฟ้าขึ้นไปแล้วนี่ สวนนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะอยู่นะคะนี่เป็นไม้ดัดไม้ตะโกไม้ เดี๋ยวเรามาดูพญาครุฑด้านนี้กันนะจ๊ะ นี่เลยสวยมากนี่บมจ.บริษัทมหาชนจำกัด บริษัท มหาชนจำกัด ติงติงติงขอบคุณท่านผู้ชมที่มาให้กำลังใจ ย่าอาจจะไม่ได้เข้าไปไลฟ์ข้างในนะคะเพราะว่าเขามีจัดนิทรรศการแล้วก็ มีคนทำงานมาเดินชมสวนตรงนี้เขาจัดเป็นมุมเนาะ เป็นมุมสวยๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปชมดอกบัวอีกด้านหนึ่งนะ ชมมุมสวยๆกันนะคะเพื่อนๆเอ้ย เพื่อนเอ้ย อ่ะ เดี๋ยว5 นาทีแล้วย่าจะขอ ไฮไลท์นิดนึงนะจ๊ะเพื่อนจ๋า